เรามาดูวิธีขึ้นกระบะ Revo Gen ใหม่ยังไงให้ดูเท่กันค่ะ ตามมาเหมียวมาเลย วิธีง่ายๆนะคะนำมือข้างที่ถนัดจับที่มือจับแบบนี้เพื่อช่วยพยุงตัวขึ้นรถ จากนั้นก้าวขาขึ้นรถแบบนี้ได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะใช้ได้กับรถกระบะทุกประเภท และสำหรับ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบสี่ กระบะพันธุ์แกร่งมีพร้อมแล้วให้คุณได้ทดลองขับที่ โตโยต้ากรุงไทยทุกสาขาค่ะ มาในรูปลักษณ์ของความสปอร์ต เน้นการควบคุม การเบรก และกำลังเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง พร้อมทั้งช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension ที่ให้ความนุ่มและสบายมากกว่าการขับกระบะทั่วไป โดยจุดเด่นของ Hilux Revo สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง ดีไซน์ภายนอกใหม่แบบ Wide Tread ซึ่งเหมาะกับการขับขี่แบบออฟโรด แต่ยังคงไว้ซึ่งการขับขี่แบบในเมืองด้วยนะคะ สอง เครื่องยนต์ สองจุดแปด ปรับจูนใหม่ แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ที่ตอบสนองได้เร็วขึ้น บอกเลยนะคะ ว่าขับสนุกและเร้าใจมากยิ่งขึ้น แถมยังประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ระบบช่วงล่างปรับปรุงให้มีฐานล้อหน้ากว้างขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อหลังกว้างขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ช่วยให้เกาะถนนมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับความสูงเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ สี่ พัฒนาระบบโช้คอัพหน้ากระบอกเดี่ยว monotube ห้า ปรับจูนคอยล์สปริง พร้อมระบบโช้คอัพด้านหลัง มาพร้อมแหนบแบบนุ่ม ระบบเบรกพัฒนาจากดรัมเบรกเป็นดิสเบรก หก ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เจ็ด เปลี่ยนหน้าจอกลางเป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมทั้งยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แปด มาพร้อมกับวัสดุตกแต่งภายในเป็นลายไฮโดรกราฟ และสีดำเมทัลลิก เห็นแบบนี้แล้วรีบมาทดลองขับได้ที่โตโยต้ากรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านคุณนะคะ